เล่นด้วยลูกแบ่งน้องเล่นด้วยหนูสวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียแฟมิลี่นะคะแบ่งกันเล่นลูกเล่นคนละรอบนะพี่จูดูใรแม่โอ้ยอ่ะให้หนาวนั่งคนละรอบลูกให้พี่นาวนั่งด้วยของเล่นแก้เหงานะคะแม่ของเล่นแก้เซ็ง ให้น้องนั่งด้วยนะลูกนะเอยน้องอยากเล่นด้วยค่ะแม่แม่นุนนายวิจูให้น้องนั่งดูสิน้องนั่งได้ไหมเอ่ยเอามาเล่นใกล้น้องนะาไม่ให้น้องลองด้วยเนี่ยนายให้น้องลองดูหน่อยสิเอาเอาใครปิดไฟเนี่ยพ่อ น้องงอนแล้วน่ะน้องงอนแล้วนะน้องงอนพี่จูแล้วพี่จูแบ่งน้องเล่นด้วยลูกแบ่งน้องด้วยแบ่งน้องด้วยนะลูกนะน้องก็ไม่ให้เล่นอ่ะดึงไปให้น้องด้วยสิ เออปุ๊บให้น้องเล่นด้วยลูก มองเห็นไหมนันมองเห็นไหมเนี่ยฮะเล่นคนละลอบนะดูเล่นเบื่อแล้วให้น้องเล่นด้วยนะลูกเล่นเบื่อแล้วให้น้องเล่นด้วย สนุกจนกตดแตกเลยอ่นานี๋ยยายเรียกแล้วยายเรียกแล้วโอ้ยโอ้ย าอยากเล่นด้วยแม่พาอยากเล่นด้วยเหรอลูกเอาหลุอ้ยแม่พาบอกว่าเลิกเล่นเดี๋ยวนี้ค่ำแล้วอะคนแก่ก็อยากเล่นด้วยทีนี้อะสีก็อยากเล่นด้วยูสิ ลองเล่นด้วยเด้อลูก ขนาดนั้นลูกพ่อไม่แบ่งน้องเลยพ่อมาแล้วเห็นไหมพอม่อว่าแบ่งน้องด้วยเอออะแบ่งน้องพี่ดาวไปลูกพี่นนาว พี่ดาวพี่จูไม่เล่นละแบ่งน้องด้วยแบ่งน้องด้วยเดี๋ยวให้พี่ดาวเล่นด้วยนะคะแม่มอลออให้พี่นานั่บ้างอ,อพี่จูเพี่วน,นั่งเลยลูกอ,กอพี่จูไม่ด่าหรอกพี่จูไม่ว่านูหรอกอะอ่ะเล่นคนละรอบลูกอะเอออ นู่นั่งได้ลูกพี่จูให้เล่นอยู่อ่ารีบลงเลยเล่นคนละรอบลูกกลัว <c oughs> พี่จูดุหรือเปล่าไม่กล้าเล่นค่ะไม่ไดดูอันนี้ก็ห่วงของเล่นนูแบ่งน้องเล่นด้วยลูกให้น้องลงมั่งให้น้องลงมั่งลูกพี่จูให้น้องเล่นด้วยนะอลลูกนะ น้องอยากเล่นด้วยนี่นะน้องไม่กล้านั่งเลยกลัวพี่จูดุค่ะแม่ๆม่โอ้ยนุแบ่งน้องด้วยลูกแม่ว่าแม่ว่าอยากกล่วแม่มา,มมา,าก็หยอกนะคะแ,แบ่งน้องด้วยคนเก่ง น้องก็อยากเล่นแต่ว่ากลัวพี่จูดุค่ะแม่แม่มีแบบว่าห่วงของลงของเล่นเหมือนกันนะนี่มีห่วงของด้วยนะเห็นน้องจะเล่นนี่รีบหันกลับมาเอาคืนดูสิแบ่งน้องด้วยคนเกง่งหนูนั่งไม่ได้แล้วหนูก็แบ่งน้องนั่งด้วยจะนั่งแ ทำบาปท้งมากพอ,อ,อแล้วยังพอมาดูแล้วเล่นคนเดียวนี่เดี๋ยวต้องเรียกพ่อจานะคะแม่ให้พ่อจามาแบ่ง เดี๋ยวเรียกพ่อจ๋ามาแบ่งด้วยเนาะพ่อจ๋าอยู่ไหนนะ้อพ่อจ๋านี่พ่อจ๋ามาแบ่งให้หนูหน่อยเดี๋ยวพอแล้วยังของเล่นเวลานางเซ็งนางเงานะคะแม่เวลาไม่มีอะไรเล่นก็นี่แหละนั่งถังมุดถังโอ้ยน้องก็อยากเล่นด้วยเดี๋ยวต้องไปตามพ่อจ๋าก,ก่อนนะคะไอแม่จะได้ลงตัว 拜拜。